สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาอ่านประกาศแล้วก็ลองวิเคราะห์คาดเดาการอัปเดตใหม่กันนะครับ การอัปเดตใหม่จะตรงกับวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ วันเดียวกับอัปเดตเกม Cookie Run Oven Break เลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยมีคุกกี้ epic ตัวใหม่เป็นคุกกี้รสลูกสนนะครับ ตัวที่อยู่หน้าปกเกมนี่แหละตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้สายระเบิดที่มาพร้อมกับ skill ระเบิดลูกสนปิ้วๆนะครับผม คือเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้เห็นภาพของตัวนี้คร่าวๆเนี่ยมันเหมือนแบบมีความคล้ายกับคันช็อกโกชิปคือคันช็อกโกชิปเนี่ยตอนมันเริ่มเกมมามันจะขี่หมาเลยใช่ไหมแต่เหมือนตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเริ่มเกมเลยเนี่ยมันจะขี่ไอ เขาเรียกว่าอะไรหุ่นไม้ของมันเลยหรือเปล่าหรือว่าขี่เฉพาะตอน skill นะครับผม ซึ่งคุกกี้ลูกสนเนี่ยจะขึ้นไปขี่ golem ต้นไม้ในขณะที่ขี่ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดถึง2ตัวและตัวเองด้วย รวมถึงเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีการโยนระเบิดลูกสนไปยังคุกกี้ ที่มีพลังโจมตีสูงสุดเพื่อทำให้ stun ซึ่งระเบิดลูกสนจะสร้างความเสียหายในบริเวณเป็นโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่ศัตรูเนี่ยติด debuff เกล็ดน้ำค้างอยู่แล้วก็คือ debuff ของเจ้าตัวซอเบเนี่ย เฮ้ย ความเสียหาย เป็นบริเวณก็จะทำให้ stun ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าศัตรูมีการ stun เนี่ยก็จะโดนหนักขึ้นก็คืออาจจะไว้เคาน์เตอร์ BTS ได้หรือเปล่าเพราะว่า BTS มันมีการ stun ก็อารมณ์คล้ายๆกับเอสเปรสโซ่ที่ถ้าตัวไหนมันการ stun เนี่ยมันจะโดนหนักซึ่งไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะต้องรอดูนะครับผมว่าอะไรยังไงก็น่าสนใจดีเป็นทั้ง heal ในทีมนะครับ2ตัวแล้วก็ damage นะครับผม heal เป็นตัว damage ที่ heal ได้อันนี้น่าสนใจแต่ไม่รู้จะ work ไหมนะคือตอนมากระลงมาเนี่ยเอ้ยฟัง skill ก็ดูดีนะ buff heal โจมตีปรากฏมาจริงใช้อะไรน่าจะมีข้อจำกัดหลายอย่างอะไรเงี้ยนะครับบางทีเราอ่านแค่ skill หรือดูแค่คลิปเนี่ยอาจจะยังตอบยากต้องรอวันอัปเดตจริงแต่ก็มาเป็นตัว damage แหละ แล้วก็มีกิจกรรมร้านกระรอกนะครับก็จะเปิดในอาณาจักรร้านกระรอกก็จะมีของให้แลกนะครับ ก็ของก็ทั่วๆไปนะไม่ได้อะไรโดดเด่นเช่นพวกของผลิตนั่นนู่นตัวอะไรหน้าออโรล่าของตกแต่งบาบาบานะครับผมแล้วก็เห็นว่ามีสมบัติใหม่ด้วยเจ้าตัวสมบัติเกรด special นะครับ ซึ่งสมบัติตัวนี้จะทำให้คุกกี้ที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดในขณะนั้นก็คือคิดจากเลือดณตอนนั้นของตัวนั้นเนี่ย ตัวนั้นมีขนาดเล็กลงและมอบ buff ลดความเสียหายและ buff ลดความเสียหาย critical ให้ ซึ่งจะเป็นสมบัติ special ได้รับจากการสุ่มที่ร้านกระรอกนะครับผม ทำให้คุกกี้ตัวเล็กนี่น่าจะยังไม่เคยนะสำหรับเกม Cookie Run Kingdom ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าการทำให้ตัวเล็กนั้นมีอะไรพิเศษไหมหรือเป็นแค่กิมมิคเฉยๆอะไรเงี้ยต้องรอติดตามดูนะครับแล้วก็ต่อไปมีการเพิ่ม candy พิเศษคุกกี้ชะเอม ก็จะ คำอธิบาย skill นะครับ ใช้พลังมืดเรียกโครงกระดูกเยลลี่ชะเอม อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ที่แข็งแกร่งขึ้นอาจจะตี candy แล้วเพิ่ม status ลูกน้องก็เป็นได้นะ นอกจากนี้จะไล่คำสาปแห่งชะเอมไปยังศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงสุด 1 ตัว โอเค 1 ตัวนะ 1 ตัว ซึ่งศัตรูที่ติดต้องคำสาปจะติด debuff ใบ แล้วก็มี debuff ลดพลังป้องกัน แล้วก็ debuff ลดการฟื้นฟูที่ได้รับ แล้วก็มีติดพิษด้วยนะครับผม แล้วก็มีการปรับความสามารถบางส่วนของชะเอม ก็คือมีการทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบเรียกลูกน้อง 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวอะไรเงี้ยนะครับ แต่เท่าที่ผมเดาเนี่ยน่าจะจำนวนเท่าเดิม แต่มีเรื่องของคำสาปแห่งชะเอมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวต้องมาดูว่าบวก 10 มันจะมีการเพิ่มอะไรอีกไหม ต้องรอดูวันอัปเดตจริงนะครับผม ซึ่งชะเอมเนี่ยถ้าผมเดานะ บางคนอาจจะเดาๆเฮ้ยพี่มันจะใช้วัตถุดิบอะไร ผมเดาว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบเดียวกับเอสเปรสโซ่นะมั้งนะครับผม เพราะว่า เอสเปรสโซ่มันสายเวทอ่ะแล้วก็ น่าจะเป็นสายน่าจะใช้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าชะเอมเป็นสายเวท ก็น่าจะใช้ผลึกม่วงนะ ถ้าผมเดาส่วนตัวนะครับผม ชะเอมก็อย่าลืมไปฟาร์มกัน มันมีด่าน master ที่สามารถ drop ชะเอมได้ ไม่รู้ว่าจะติด meta ไหม แต่ผมก็น่าจะทำ10 ดาวไว้ ตอนนี้ยังไม่ถึง 10 ดาวนะ น่า9 ดาวกว่าๆเดี๋ยววันอัปเดตลูกสนมา เดี๋ยวเราสุ่มคุกกี้เผื่อได้ชะเอมก็ถ้าขาดค่อยว่ากันดีกว่านะครับ น่าสนใจที่ว่าชะเอมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันติด meta ตีบอสมังกรนะครับผม ซึ่ง มารอบนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ debuff ที่โดนตัวเดียวไม่รู้ว่าโดนมังกรแล้วจะมีผลมากน้อยขนาดไหน รวมถึงในการตีบอสเทวทูตกับบอส ชะเอมเนี่ยต้องรอติดตามกันดูนะครับผม ตอนแรกอ่ะ ผมเดานะถ้าผมเดาถ้ามันจะเป็นไปได้ที่จะแทนตัวไหนเนี่ย สมมติในบอสชะเอมอาจจะเป็นไปได้ที่จะแทนคุกกี้น้ำหมึก ถ้า damage มันดี แต่คือมันไอที่เสริมมามันแค่อันเดียว แต่ลูกน้องเนี่ยไม่รู้ว่าลูกน้องจะโหดขึ้นไหม ถ้าลูกน้องโหดขึ้นต้องดูว่า damage ถ้าเทียบกับน้ำหมึกจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าบอส2เนี่ยสมมติถ้าแทนน้ำหมึกก็คือแทนก็ต้องมีฟังก์ชันในการเคลียร์แท่นได้ให้มันดีพอสมควร ซึ่งไม่รู้ว่าลูกน้องจะช่วยเคลียร์แท่นได้ดีขนาดนั้นไหมแต่ตัว skill มันก็ใช้ได้แหละ แต่คือถ้า skill แล้ว damage มันไปลงแท่นเฉยๆ มันก็อารมณ์เหมือนหมึกอะไรเงี้ยไม่รู้จะต่างกันขนาดไหนนะครับผม แล้วก็ชาเอมมันมีปัญหานิดนึงในการตีบอสมังกรสมัยก่อนก็คือมันโดนสะท้อนนะ ตอนนี้มันใช้ skill อะไรเงี้ยนะครับผม ต้องรอดูกันว่าพอมันมาเนี่ยมันจะช่วยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะลบจุดอ่อนตรงนี้แล้วช่วยให้มันติด meta ในการตีบอสได้ไหมเพราะว่าในตอนนี้บอสทั้ง 3 ตัว damage ที่ตีได้เนี่ยมันใกล้ๆกันมาก มันอยู่ที่หลักประมาณ 100 ล้านบวกลบนะครับผม ถ้ามีตัวไหนแบบโดดเยอะหน่อยเราอาจจะไปตีตัวนั้นกัน แล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรม Kingdom Contest นะครับ 2022 โอเคนะครับ โดยสามารถผมเข้าใจว่ามันคือแบบส่งประกวดอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ถ้าจะส่งประกวดได้คุณต้องขยายดินแดน 67 ดินแดนขึ้นไป และมีคะแนนตกแต่ง 30,000 ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมคุกกี้แห่งปีนะครับ ก็จะเป็นการโหวตคุกกี้นะครับผม แล้วก็มีการปรับปรุงให้สิ่งตกแต่งเก้าอี้ในอาณาจักรสามารถหมุนได้4ทิศดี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 นะครับ แก้ไขเมื่อเอฟเฟกต์อันนี้น่าจะไม่มีอะไรน่าจะแก้บั๊กทั่วๆไปนะครับผมโอเค ถามว่าอะไรยังไงบ้างแน่นอนนะครับ ลูกสนเนี่ยเล่นกับซอเบเนี่ย น่าจะโหดไม่คือมันโหดขึ้นแน่นอนถ้าเล่นกับซอเบแต่ติด meta ไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับผมว่าเอ้ยมันอะไรยังไงเพราะว่าเงื่อนไขการใช้มันก็จะมีเรื่องของซอเบต้องติด debuff ซอเบอีกแต่จริงๆแล้วบางตัวมันไม่ต้องมีเงื่อนไขพวกนี้มันก็โหดนะคือบางทีอะแค่ตัว damage จาก skill อะไรมันอาจจะดีมากๆอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องหวังพึ่งให้มันตัวที่โดนมันติด debuff เจ้าตัวซอเบก็ได้นะครับผม ฉะนั้นต้องรอดูว่าอะไรยังไงนะครับผมว่าน่าสนใจดีอย่างน้อยอย่างหนึ่งคือถ้ามันติด meta เนี่ยมันต้องทำดาวเยอะนะเพราะว่าพอมันเป็นสายระเบิดใช่ไหมก็เป็นตัว damage ซึ่งตัว damage ถ้ามันติด meta เนี่ยมันต้องทำดาวเยอะคือมันไม่เหมือนสาย heal ที่ทำดาวน้อยๆก็เล่นได้ดีหรือสายป้องกันที่บางตัวทำดาวเยอะก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นสาย damage แล้วมันติด meta เนี่ย น่าจะต้องทำดาวเอาเรื่องอยู่นะครับก็ผมก็ดองเพชรไปแล้วนะครับถ้ามันติด meta ก็คงน่าจะทำ10ดาวถ้ามันไม่ติดก็ค่อยไปคิดทีหลังแล้วกัน <laughs> นะครับ แต่ลูกสนอาจจะได้ใช้แทนตีบอสแทนก็ได้นะเพราะว่ามันมีพลังชีวิตอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมี debuff ไหม เหมือนจะไม่มีมันเหมือนมันจะไม่มี debuff นะเข้าใจว่ามันเป็นแค่ damage เอ้ยมันมี stun นี่ใช่ไหมมันมี stun อ่ะไม่รู้ว่าตีบอสกลางจะใช้ได้ผลขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ stun ไม่รู้ว่า stun หมู่หรือ stun เดี่ยวคือดูคลิปบางทีผมก็ไม่มั่นใจมากเดี๋ยวรอดูผมว่าน่าสนใจดีนะครับแต่ออกตัว stun รัวๆเลยนะ BTS แบบว่า แหมขยันเหลือเกินแต่ตัวนี้มันก็เป็นตัวแก้ BTS เนาะสำหรับลูกสนเพราะว่าถ้ามัน stun มันก็จะโดนหนักขึ้นนะครับสำหรับตัวที่มีเกล็ดน้ำแข็งนะ โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ารายละเอียด skill อันไหนผมอ่านตกหล่นไปก็ขออภัยด้วยเดี๋ยววันบางทีผมอาจจะประกาศแล้วแบบบางทีมันอ่านตกหล่นหรือตามมันเบลอๆอะไรเงี้ยอ่านผิดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอวันอัปเดตจริงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ